ก็ยังคงต้องหนีปัญหาเรื่องของนักเตะที่มีการบาดเจ็บแล้วก็ไม่สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเราก็พยายามจะดูเชฟทีมที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับก็คิดว่าเกมนี้ก่อนเบรกทีมชาติเราจะอาศัยเกมนี้นะครับเป็นจุดเปลี่ยนซึ่งแน่นอนว่าใน 4-5 เกมที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะในลีกเนี่ยเราทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังอันนี้ต้องบอกตรงๆว่า ส่วนตัวเองนั้นก็ผิดหวังอยู่แล้วนะครับนะฮะทีมเองก็พยายามจะหาจุดเปลี่ยนเพื่อให้กลับมาอยู่ในเชฟที่มันจะต้องเดินไปข้างหน้าต่อก็ยังเชื่อมั่นว่าแม้ว่าตัวผู้เล่นจะไม่สมบูรณ์แต่ว่าเกมนี้มันเป็นเกมหนึ่งที่ก่อนจะเบรกฟีฟ่าเนี่ยเราต้องการสร้างจุดเปลี่ยนแล้วก็ไปจูนกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเบรกฟีฟ่าก็ยังคิดว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกแน่นอนว่าทั้งชลบุรีเองแล้วก็ราชบุรีเองโดยเฉพาะราชบุรีเองในช่วงหลังก็ยอมรับว่าฟอร์มก็ ไม่ถึงกับดีมากนะครับซึ่งเรียกได้ว่าก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ ทั้งคู่ต้องการจุดเปลี่ยนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่ดีนะครับแล้วเป็นเกมที่สนุกเราเอง ก็ต้องการเล่นเกมรุกแล้วเกมดุดันอยู่แล้ววันนี้ต้องการ3คะแนนเพราะฉะนั้น แรงใจแรงเชียร์ที่อยากต้องการจากแฟนบอลก็ยังคงต้องการเหมือนเดิมนะครับแม้ว่า เข้าใจว่าแฟนบอลค่อนข้างที่จะผิดหวังแต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องการที่จะ ฝ่าฟันตรงนี้ไปให้ได้เพราะว่า ในสถานการณ์แบบนี้สิ่งที่อยากได้จริงๆคือกำลังใจนะครับก็ มาเชียร์น้องๆนะครับผมเชื่อว่าน้องๆต้องการแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องชาวชลบุรีเหมือนกันนะครับถ้าดูจาก เรื่องของมาที่สนามไม่สะดวกก็ AISPLAY ครับร่วมเป็นกำลังใจกันครับขอบคุณฮะ
ครบถ้วนครับ